ค่ะยังคงอยู่กับเกรซยาวๆนะคะในช่องชี้ทางรวยด้วยอสังหาจังหวัดน่านนะคะ เหมือนที่บอกว่า part นี้จะเป็น part เรื่องของการพัฒนาพื้นที่เกษตร เพื่อต่อยอดให้กลายเป็นอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องของจะทำขาย มันก็กลายเป็นที่อยู่ที่ที่อุดมสมบูรณ์สำหรับเราเห็นข้างหลังเกรซไหมคะ แหล่งน้ำ สิ่งสำคัญของเกษตรในน่านเลยก็คือแหล่งน้ำจริงๆเกรซว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกๆที่เกรซได้ทำรีวิวเรื่องของการเจาะบาดาลไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งเนาะแต่จะเน้นพูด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 อะคือคลิปตอนที่อัดเอ่ยตอนที่เจาะมีนะแต่อยู่ในโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเดี๋ยวเกรซจะพยายามหา แต่ตอนนี้อาจจะฟังรีวิวเกรซไปก่อน แล้ววันไหนที่เกรซเอ่อพอจะหาประวัติได้สูงมากเกรซจะพยายามถ่ายเก็บไว้ค่อนข้างเยอะอะค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาหาถ้าหาจะมารีวิวย้อนให้ดูตั้งแต่วันแรกที่เริ่ม reseed แล้วก็เริ่มเจาะอะแหล่งละแหล่งน้ำมาละใช่ไหมคะฝั่งนี้ ทุกคนคะมันคือความรกอะแต่ก็คือรกแบบ รกนิดนึงคือเมื่อก่อนเป็นที่นั่งคนงานตอนนี้คุณแม่ก็เอามาเลี้ยงไก่นะคะก็จะเป็นไก่ดำเกรซจะเน้นเลี้ยงไก่ดำ เพราะว่ามันจะเป็นไก่ดำแบบพื้นบ้านนะคะเขาจะหากินเนี่ย ตามแถวเนี้ยเกรซปล่อยนะคะ ปล่อยตามธรรมชาติทำไมเลี้ยงไก่ดำไก่ดำภูฐานคือจริงๆแล้วอย่างนี้ค่ะ เอ่อประโยชน์ของไก่ดำตรงกระดูกเกรซเป็นคนชอบทานซุป เพราะฉะนั้นการเลี้ยงไก่ดำอะค่ะมันจะ เวลามันต้มซุปหรือตุ๋นนะคะเป็นยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีประโยชน์มากๆและที่สำคัญไก่ดำเนี่ยเอาจริงๆเกรซไม่แน่ใจตั้งแต่เลี้ยงมาเกรซรู้สึกว่าเขาดูแลง่ายเนี่ยก็ปล่อยปล่อยไว้ตามเนี่ยค่ะปล่อยตามป่าตกเย็นเขาก็เข้าไปนอนในที่ของเขา ไข่ไม่ได้สวยเหมือนไข่ไก่แต่อร่อย แล้วก็ลูกเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก แต่เหมือนที่บอกค่ะไข่สดไงคะยังไงยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วเพราะเกก็เก็บกินทุกวันทุกเช้า ก็คือ นี่ก็คือภาคของ ปศุสัตว์เนาะภาคของการเลี้ยงสัตว์ก็จะมีเรื่องของไก่ที่เกรซเลี้ยงแน่ๆเพื่อกินไข่และกินเนื้อเพื่อทำซุปนะคะ <laughs> ยอมรับนะพอเรามาอยู่อย่างเงี้ยเราจะหลีกเลี่ยงบอกว่าอุ้ยไม่ไม่ไม่อะไรนะไม่ทำหรอกไม่ฆ่าหรอกอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็ไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนอ่ะนี่คือ part ของเรื่องไก่ไก่เนี่ยไม่ได้เลี้ยงแค่กินเท่านั้นนะคะขายได้ด้วยเกรซขายเป็นกิโลรู้สึกว่าคุณแม่จะขายได้อยู่เกรซไม่ได้ทำแบบไม่ได้ทำเป็นตัวคือหมายความว่าให้เขามาจับแล้วชั่งน้ำหนักเพราะว่าช่วงที่แล้วอะค่ะไก่มันขยายพันธุ์เยอะมากตอนนั้นมีร่วมประมาณร้อยเกือบสองร้อยตัวเลี้ยงไม่ไหวจริงๆเกรซให้เขามาจับแล้วชั่งกิโลได้กิโลละสองร้อยห้าสิบ ได้เงินอีกเพราะว่าตอนเราขยายเหมือนที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมที่เกรซไปเก็บฟักทองและเกรซก็มีกล้วยเยอะมากตอนนี้กล้วยเนี่ยทั้งฟาร์มน่าจะประมาณเกินสามร้อยต้นเพราะฉะนั้นหยวกกล้วยกล้วยที่เรากินไม่ทันกล้วยที่มันหักแล้วล้มไปเก็บผลผลิตไม่ทันเอามาให้ไก่กินค่ะ เราแทบไม่ต้องซื้ออะไรที่เป็นอาหารของไก่เลย เพราะฉะนั้นไก่ก็จะเติบโตโดยธรรมชาติ แล้วก็กินของที่ธรรมชาติเห็นไหมคะ ไม่มีสารเคมีอารมณ์ดี เพราะว่าไม่ได้เลี้ยงอยู่ในพื้นที่แคบๆ เพราะฉะนั้นไก่นอกจากกินเนื้อกินไข่ยังสามารถขายได้อีก นี่คืออีกหนึ่ง อีกหนึ่งส่วนที่เกรซจะแชร์ว่าตอนที่เกรซอยู่ที่นี่ เกรซเลี้ยงอะไรบ้าง คือเริ่มจากการเลี้ยงกิน แล้วมันก็ได้ขายจริงๆ เวลามันเยอะมากๆ เราก็โพสต์เลยค่ะว่าโอเคเรามีไก่ดำนะ จำนวนกี่ตัวให้มาจับเองแล้วชั่งน้ำหนักขาย เขาก็จะเอาไปบางตัวเป็นลูกไก่อย่างเงี้ย เขาก็เอาไปแบบเพาะพันธุ์ต่อให้มันโตอย่างนี้ นี่ก็คือ part สำหรับไก่ดำของเรา เดี๋ยวอาจถ้ามีเวลาจะทำรีวิวรูปให้สมัยตอนที่มันมีเยอะๆ แต่จำไม่ได้ว่าคุณแม่ได้เก็บภาพไว้หรือเปล่านะคะ แต่ก็กำลังจะบอกว่าเนี่ยค่ะ พอมาอยู่แล้วมันทุกอย่างมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรมากเลยอะ มันมีแต่รายรับเล็กๆน้อยๆ <laughs> รายรับจากงานหลักที่เราทำ แล้วเราก็ได้ชื่นชมธรรมชาติแบบเนี้ยทุกคน ทั้งวัน